วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ชาวบ้านที่อาศัยภายในบริเวณสวนสาธารณะบึงทุ่งสร้าง ซึ่งถือเป็นการบุกรุกที่ดินสาธารณะพื้นที่ชุ่มน้ำ ต่างออกจากบ้านมารับฟังการชี้แจงของคณะทำงานจากสำนักการช่างเทศบาลนครขอนแก่น ที่จะดำเนินการรื้อถอนที่พักอาศัยของผู้บุกรุกสถานที่สาธารณะในการใช้เป็นที่อยู่อาศัยอย่างจริงจังหลังจากที่ปัญหาการบุกรุกที่ดินสาธารณะบึงทุ่งสร้างเกิดขึ้นและยืดเยื้อระหว่างชาวบ้านและเทศบาลนครขอนแก่นมาเป็นเวลากว่า สิบ ปี โดยชาวบ้านที่ต้องย้ายที่อยู่อาศัยออกจากพื้นที่ดังกล่าวบอกว่า พวกตนต่างเข้าใจการดำเนินงานของเทศบาลนครขอนแก่น ที่ต้องดำเนินการรื้อถอนที่อยู่อาศัยในที่ดินสาธารณะ สวนสาธารณะบึงทุ่งสร้างตามกฎหมาย แต่ก็อยากให้ภาครัฐเข้าใจพวกตนด้วย ถึงเหตุผลที่ต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ เพราะพวกตนไม่มีต้นทุนชีวิตเหมือนคนอื่น ไม่มีวุฒิการศึกษา และไม่มีและมีภาระครอบครัวต้องเลี้ยงลูก ทำให้เลือกมาปักหลักอาศัยที่นี่ แทนการไปเร่ร่อนนอนตามสถานที่ต่างๆในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งหนึ่งในชาวบ้านที่มาร่วมประชุมกับคณะทำงานเทศบาลนครขอนแก่น ได้พาทีมข่าวมาดูสภาพบ้านแต่ละหลังที่ปลูกสร้างในพื้นที่สวนสาธารณะบึงทุ่งสร้าง ก่อสร้างด้วยไม้โดยแต่ละหลังไม่ได้มีความคงทนและแข็งแรงต่อการต้านลมหรือฝน โดยเฉพาะบ้านหลังนี้ที่ปลูกสร้างเพียงแค่ให้ผู้อยู่อาศัยสามารถเข้าไปอาศัยอยู่ได้ ซึ่งพวกเขาต้องการเพียงที่อยู่อาศัยและที่นอน แต่หากให้พวกเขาย้ายออกไปด้วยกำลังทรัพย์ที่มีอยู่ไม่เพียงพอต่อการเช่าบ้านอยู่อาศัยเหมือนคนทั่วไป
แล้วก่อนหน้านี้รู้ไหมว่ามันเป็นที่แบบ
รู้
ห้าม
รู้อยู่ครับเป็นที่หลวง
อืมเรา
เพราะเราเกิดมาจนครับ
อะไรนะคะ
เราเกิดมาจนครับ
อืม
เกิดมาเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ครับ
อืม ค่ะ แล้วใช้ชีวิตความเป็นอยู่ยังไงบ้างที่นี่หลังจากที่มาอยู่
ก็ เมื่อก่อนก็ทำงาน แต่ตอนนี้ ไม่ได้ทำแล้วครับ ก็อยู่เฝ้ากระต๊อบเล็กๆ แฟนก็ไปขายขนมครับ
ค่ะ อยู่กันกี่คนคะ
อยู่กับลูกครับ ลูกอายุสิบสองปี
อืม
เดี๋ยวนี้สิบสามแล้วครับ
อยู่ สองคน
เข้า สามครับ แฟนก็ไปขายกล้วยฉาบขายอะไรครับ ไปแบบว่าไปรับกล้วยฉาบ ซื้อกล้วยฉาบถุงละสิบบาทเขามาขายถุงละยี่สิบครับ
ค่ะ
ก็ บางวันก็ ส่วนผมก็ได้งานหน่อยผมก็ไปทำ ก่อนไม่มีงานก็ไม่ได้ไปทำก็นั่งเฝ้าตรงนี้ครับ
นายตีพิมพ์สอนเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าตนเป็นคนจังหวัดมุกดาหาร หลังจากพ่อแม่เสียและตนก็ไม่มีญาติพี่น้องอีก จึงได้ตัดสินใจมาหางานทำที่จังหวัดขอนแก่นและมาปักหลักในพื้นที่แห่งนี้ อยู่มาได้ ห้า ปี และแต่ละวันตนและภรรยาจะร่วมกันหาเงินเลี้ยงลูก โดยการรับจ้างทั่วไปและการหาของเก่าได้เพียงวันละ ห้าสิบ บาทถึง สามร้อย บาท ซึ่งบางวันก็ไม่เพียงพอจึงต้องยอมอดข้าวทั้งครอบครัว
ก็บางวันผมก็ไม่ได้กินข้าว เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนหาตอนตอนวิ่งรถสามล้อกระทุนหรือวิ่งรถสามล้อกระบะส่งผักในตลาดเมื่อก่อนนะครับแต่ช่วงนี้มันเป็นยกรถมอเตอร์ไซค์ครับ
อือฮึ
ก็เลยหยุด ก็พอได้ตอนช่วงช่วงนั้นก็ไปได้อยู่ครับวันนี้เราอายุมากแล้วเราก็เริ่ม กำลังไม่ไหวแล้วเราก็เลยหาเก็บของเก่าครับ
การช่วยเหลือ
ก็มีคนเขาใจบุญ มาบริจาคข้าวบริจาคอะไรอยู่ครับ บางคนก็ใจบุญเขามา เอาข้าวสารเอาอะไรมาให้ครับช่วง ช่วงที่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 ตรงนี้ที่อยู่กันดีๆครับ อยู่กันมีความสุขสบายดีครับพอช่วงรัฐเขา ช่วงเทศบาลเขามาไล่แล้วก็ หมดความหวังเลยครับ
ฐานะที่เราก็อยู่ตรงนี้มานานแล้วก็ไม่มีที่ไปอะเนาะอยากให้เขามาช่วยอะไรบ้างนอกจากที่จะแบบเออให้เราย้าย
ครับ หนึ่งผมอยากให้ ชุมชน ตรงนี้เป็นชุมชนเล็กๆของ เด็กๆและของคนแก่และของ อย่างนี้แหละครับ เป็นชุมชนเล็กๆดีกว่าครับดีกว่าเราไปทำ เป็นอย่างอื่นคอนโดโรงแรมมันก็ไม่ ไม่ดีครับเพราะคนจนเยอะกว่านี้คนจนเยอะครับ
พวกคนเหล่านั้นนะครับเพราะไปหาอย่างไปหาหมอเนี่ยเขาไปบอกเขาไปแต่งตัวแบบนี้ไปเขาจะให้เข้าดูถึงหมอไหมครับหมอเขาว่าเป็นบ้าใช่ไหมล่ะเขาเลยไม่มีโอกาสเขาเลยอยู่แบบนี้สภาพคนจนเนี่ยผมผมนั่นอยู่ครับผมก็เคยนอนตามถนนนะแต่ผมยังมียังมีกำลังพอทำงานได้เช่าบ้านได้อยู่ผมเข้ามาอยู่แล้วอย่างนี้แต่เขาหากินวันหนึ่งวันหนึ่งมันจะได้เท่าไหร่ครับหาขยะนะครับผมไม่ได้ช่วยเหลือใครแหละแบบก็มีคนตามทางแล้วก็ดูดูกันนี่แหละครับแต่คนจนอย่างว่าแหละมันหนึ่งมีกินเหล้าทะเลาะวิวาทกันมันก็เป็นธรรมดาหนึ่งมันมีไม่มีทางออกใช่ไหมครับผมยอมรับเลยว่าคนจนน่ะไม่มีทางออกไม่มีโอกาสที่จะมีอะไรเลย นะครับ คือให้เขาไปอยู่เขาไม่ได้เอาหรอกครับให้เขาไปอยู่พอลูกเขาได้เล่าเล่าเรียนครับหนึ่งเขามีลูกเล่าเรียนเนี่ยพวกที่มีลูกเล่าเรียนเนี่ยให้ย้ายภายในสองเดือนเนี่ยจะทำไงให้เงินมาสามพันเนี่ยผมถามว่าเช่าบ้านได้พอสองเดือนไหมเออ แล้วการเป็นอยู่เขาจะอยู่ไงเนี่ยเดี๋ยวดูดูอย่างสภาพบ้านดูสภาพอะไรก็ได้ และในขอนแก่นเนี่ยถามผมเลยบอกว่าคนจรจัดอยู่ไหนบ้าง ส่วนมากเขาจะไปเป็นปัญหาได้นะหนึ่งนอนอยู่ที่หน้าหน้าศาลหน้าศาลเลยนะครับ เห็นเห็นกันเลย ไปเดี๋ยวนี้ก็เห็นครับเออแล้วก็อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อใช่ไหมเนี่ยถามเขาเลยนะครับ อันนี้เขาเป็นมานอนประจำครับก่อนเขาจะมาอยู่ที่นี่เพราะเห็นที่นี่เป็นที่ว่างเปล่าไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาเขาก็ยังอุตส่าห์อุมาอยู่เขายังมาไล่เขาอยู่
ด้านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นกล่าวว่า เข้าใจถึงปัญหาของคนยากจนที่ประสบปัญหาเรื่องเงินในการเลี้ยงครอบครัว แต่การดำเนินงานครั้งนี้ถือเป็นการปฏิบัติตามกฎหมาย ซึ่งหากเทศบาลนครขอนแก่นไม่ดำเนินการ จะถือเป็นการละเลยในการปฏิบัติหน้าที่
เราเดิมทีเราจะกำหนดวันที่สามกันยาแต่ว่าก็มีบางบ้านที่ขอเราไว้ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาไม่มีที่ไป เราก็บอกไม่เป็นไรเราจะยืดให้เขาบอกว่าขอหลังออกพรรษาเราก็จะยืดให้ถึงยี่สิบห้าตุลาแต่ณวันนี้เท่าที่ดูแล้วเหลือหลังเดียว เราพอถึงณเวลานี้เทศบาลก็จะเตรียมการใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นการแก้ปัญหาเรื่องกับป้องกันน้ำท่วมแล้วก็จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ซึ่งได้นำเรียนท่านผู้ว่าและเทศบาลจะทำโครงการเพื่อปรับปรุงพื้นที่โซนนี้นะครับ ในระบบราชการจริงๆมันก็ไม่มีระบบที่จะดูแลกันแต่เทศบาลก็ก็ใช้พวกเรากันเองเราก็ช่วยเหลือเขาเป็นค่าขนย้ายตามสมควรตามสมควรใครที่ที่ย้ายเร็วหน่อยก็จะได้ค่ารถมากหน่อยใครที่ย้ายช้าหน่อยก็ไม่ได้ค่ารถแต่ถ้าไม่ย้ายในตามเวลาที่กำหนดเทศบาลก็จะรื้อ แต่ยืนยันว่ายังไงก็ตามทีใครไม่ย้ายเทศบาลก็รื้อแน่แต่ทั้งหมดจะใช้โดยวิธีการที่นุ่มนวลนะครับไม่ใช่มาตรการที่รุนแรงซึ่งได้มีการตกลงร่วมกันแล้วถ้าจะเห็นก็จะรู้ว่าทุกคนก็รับรับได้นะครับทุกคนก็รับได้ก็จะพากันกลับบ้านไปนะฮะนี่ก็จะมีมาตรการโดยใช้โครงการคนแก่ไม่ทอดทิ้งกันเข้ามาดูแลนะครับเพื่อจะช่วยดูแลเขายังไงต้องให้เขาออกนะครับจากนี้จะให้เขาติดต่อกลับมาเทศบาลถ้าใครประสบปัญหาในเรื่องการในเรื่องในเรื่องที่อยู่ที่กินก็ให้ติดต่อมายังเทศบาลที่กองสวัสดิที่สำนักสวัสดิการในเบื้องแรกที่เราเตรียมการเอาไว้เนี่ยผมจะมอบถุงยังชีพให้ หลังจากนี้ไปสองสามวันก็ให้ติดตามข่าวนะครับเราจะให้เบอร์ของพนักงานเราเอาไว้ของหน่วยงานของเราเอาไว้แล้วถ้าใครเดือดร้อนอะไรก็โทรมาแล้วเทศบาลก็จะอย่างน้อยก็จะช่วยถุงยังชีพนะครับพวกอาหารแห้งข้าวสารเอาไว้ดูแลเขาอีกชั่วคราวสักระยะหนึ่งนะฮะ
บทสรุปของปัญหานี้ ชาวบ้านที่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าว ต้องย้ายออกจากบึงทุ่งสร้างภายในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ แต่เทศบาลนครขอนแก่นจะช่วยเหลือชาวบ้านดังกล่าว โดยใช้โครงการคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกัน ซึ่งจะทำให้เทศบาลนครขอนแก่นสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามกฎหมาย และในขณะเดียวกัน ชาวบ้านก็จะได้รับการช่วยเหลือจากเทศบาลนครขอนแก่น หลังจากที่ย้ายออกจากพื้นที่ดังกล่าว พิรพัฒน์ รัตนพงษ์ธราถ่ายภาพ สิกิตรีเกิดมงคล ทีมข่าวโฮมทีวีรายงาน